กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารกับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง พบกันคลิปนี้ตรงกับวันพุธที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารข้อมูล ดีๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ปลูกข้าวนาปรังมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยครับ เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ นายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ระบุว่า นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้รับทราบปัญหาและให้ความสำคัญ การดูแลเกษตรกร ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล และตนเองในฐานะประธานกรรมการนโยบาย และบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.มีหน้าที่กำหนดมาตรการสินค้าข้าว เพื่อให้การบริหารจัดการสินค้าข้าวสอดคล้องกันทั้งระบบ ทั้งนี้ ได้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตร พิจารณาแนวทางดูแลเกษตรกรชาวนาอย่างรอบคอบและเหมาะสม ทั้งด้านการผลิตและด้านการตลาด ซึ่งในส่วนของนบข.ได้ออกมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือก ปีการผลิต 2567/68 ไปแล้ว 3 มาตรการ เป้าหมาย 8 ล้านตัน เพื่อจัดการอุปทานข้าว และรักษาระดับราคาข้าวเปลือก ประกอบไปด้วย สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกรและชดเชยดอกเบี้ยให้ผู้ประกอบการเก็บสต็อก สนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต ให้ชาวนาในอัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกินครัวเรือนละ 10 ไร่ หรือครัวเรือนละไม่เกิน 10,000 บาท ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายชาวนาประมาณ 4.61 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ นายพิชัยกล่าวอีกว่า สถานการณ์ข้าวล่าสุดได้รับรายงานจากทั้งสองกระทรวงว่า ทั้งนี้ เป็นฤดูข้าวนาปรัง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นข้าวเปลือกเจ้าที่ออกมาแล้วเกือบ 10% และจะออกมามากขึ้น ในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายน ในพื้นที่ภาคกลางและบางส่วนของภาคเหนือตอนล่าง โดยส่วนใหญ่ข้าวนาปรังจะมีการส่งออกทั้งข้าวขาวและข้าวนึ่ง ซึ่งในปีนี้ ราคาข้าวสารขาว ในตลาดโลกปรับตัวลดลง เนื่องจากผู้ผลิตรายใหญ่อย่างอินเดีย มีการส่งออกข้าวขาวมากขึ้น และคู่แข่งอย่างเวียดนาม ก็เสนอขายในราคาต่ำกว่าไทย ส่งผลให้ระดับราคาข้าวเปลือก จึงได้สั่งการกระทรวงพาณิชย์ให้เร่งผลักดันตลาดต่างประเทศ เป้าหมายเช่น แอฟริกาและฟิลิปปินส์ สำหรับการช่วยเหลือชาวนาที่มีประเด็นเกี่ยวกับการจัดการนาข้าวแบบไม่เผา รวมถึงผลกระทบจากการปล่อยน้ำเข้าพื้นที่นาข้าว และระบบน้ำชลประทาน ได้สั่งการกระทรวงเกษตรให้เร่งพิจารณาแนวทางที่เหมาะสม ให้เกษตรกรไม่เสียโอกาส และมีวิธีการจัดการนาให้เหมาะสมทั้งด้านต้นทุนและระยะเวลา ขณะที่นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้เผยกับทางฐานเศรษฐกิจว่า จากการที่สมาคมได้ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีกระทรวงเกษตร และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้ว เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 และอนุกรรมการด้านการตลาดได้แจ้งประชุมในวันที่ 20 เวลาบ่ายโมง ซึ่งสมาคมชาวนาหวังว่าจะได้รับความชัดเจนในแนวทางวิธีการช่วยเหลือชาวนา ที่ผ่านมาเกษตรกรได้ออกมาเรียกร้องเรื่องขอให้ชดเชย กรณีของการห้ามเผาฟาง เพราะทำให้เกิดต้นทุนการจัดการที่สูงขึ้นไร่ละประมาณ 500 บาท และเรื่องของราคาข้าวตกต่ำที่ผ่านมาดูเหมือนว่าทางภาครัฐให้ความสำคัญน้อย จึงให้ชาวนาเคว้งคว้าง และได้มีการรวมตัวของชาวนา เพื่อเดินทางไปร้องเรียนตามศาลากลางจังหวัดต่างๆ และมีบางส่วนได้ทำการปิดถนน ซึ่งเรื่องนี้สมาคมชาวนาก็ไม่เห็นด้วย และก็ไม่สบายใจในสิ่งที่เกิดขึ้น สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้ออกมายื่นข้อเสนอ และข้อแนะนำในการช่วยเหลือเกษตรกรใน 3 เรื่องหลักดังนี้ 1. การชดเชยในการห้ามเผาฟางไร่ละ 500 บาท ตามพื้นที่ปลูกจริงที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร 2. จ่ายช่วยเหลือในเรื่องราคาตกต่ำไร่ละ 500 บาท จ่ายตามพื้นที่ที่เพาะปลูกจริงตามที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร และ 3. เรื่องของปัจจัยการผลิตราคาแพงเช่นปุ๋ยยา และเรื่องพัฒนาแหล่งน้ำพัฒนาพันธุ์ข้าวให้มีผลผลิตที่สูงกว่าปัจจุบัน ซึ่งจะช่วยให้ต้นทุนของชาวนาลดลง ตอบโจทย์ทั้งชาวนาและตลาดข้าวนาปรังชุดใหญ่ จะเริ่มเก็บเกี่ยวปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน มีพื้นที่เพาะปลูกรวมประมาณ 10 ล้านไร่ ทั้งในเขตชลประทาน และนอกเขตชลประทาน ของบริเวณลุ่มเจ้าพระยา ภาคอีสาน และภาคเหนือรวมกันครับสำหรับมาตรการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้อง ชาวนานะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการสรุปว่า ทางรัฐบาลนะครับจะมีมาตรการ ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องชาวนา เป็นประเด็นอย่างไรกันบ้าง ส่วนตัวกับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ ครับสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวของกระผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ ก็เห็นด้วยนะครับถ้าหากทางรัฐบาลนะครับ จะมีการชดเชย ในการ ห้ามเผาฟางนะครับไร่ละ500 บาท ตามพื้นที่ปลูกจริง ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ และการให้เงินช่วยเหลือเรื่อง ราคาข้าวตกต่ำ ไร่ละ500 บาทตามพื้นที่ปลูกจริงที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับ เพราะ ปัจจัยการผลิตก็มีราคาสูง เช่นปุ๋ยนะครับ จากหลายปีที่ผ่านมานะครับปีนี้ก็ขึ้นไปถึงกระสอบละ1,000 กว่าบาท ทั้งยาฆ่าสัตว์ปราบศัตรูพืช และค่าน้ำพันก็แพงนะครับครับกับผมก็ขอเอาช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาปรังหรือนาปีนะครับ ก็ ขอให้ทางรัฐบาลนะครับได้ออกมาตรการช่วยเหลือ และสำหรับนาปีนะครับก็ขอให้ทางรัฐบาลออกมาตรการออกมาแต่เนิ่นๆ